สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ เอาด้ามมันแม่ดี วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีพี่น้อง เอาที่นอนออกมาตากแดดนะ วันนี้แดดแรงมาก เดียก็กำลังเคาะฝุ่นออกนะคะ เอาอีกไงลูก ข้างๆ มันน่ะ เคาะอีก เออ นั่นแหละ ฝุ่นเยอะมากด้านเมื่อกี้นี่นะ เคาะให้มันครบ เออ นั่นล่ะ วันนี้เราก็ไปหยอดน้ำกรดมาแล้วนะคะ ก็มาทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดนะ แล้วก็เอาที่นอนออกมาตากให้น้องไอเดียเนาะ ช่วยกันยกนะคะ ช่วยกันหามออกมา หายปวดฟันแล้วก็มาเจ็บแขนพี่น้อง เพราะอะไรถึงเจ็บแขนไอเดี
วันนี้แข่งกีฬา
แข่งกีฬาเตะบอล
ครับ
หายอันนึงแล้วก็อันนึงเป็น
ก็เลยกระดูกซ้น
ไหน เป็นยังไงกระดูกซ้น
มันปวดมาเรื่อยๆ ปวดหมด
อันนี้คือสิ่งที่แม่ไม่ได้บอกเนาะ แม่ไม่ได้บอกให้ทำแม่นบอก
เนี่ย มือสั่น
มันไหนเลย สั่นได้ ไปหายาหม่องนวด
ติดอย่างนี้มา
ติดมันไม่มีประโยชน์หรอกอันนั้นนะ
เจ็บตรงข้อมือเลย
หืม
เจ็บตรงข้อมือถึงไหล่
ถึงไหล่ แล้วเป็นยังไงปวดฟัน
หาย
หายแล้ว แต่ปวดแขนแทน
ครับ
บอก
หายปวดหนึ่ง ปวดอันหนึ่ง
มีแต่อันเจ็บเนาะ
ครับ
จะกินข้าวกับอะไรวันนี้
กินมาม่า
บอกทำไมไม่ไปซื้อซะ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
วันนี้ทำอะไรเสร็จแล้วบ้าง เสื้อผ้าเอาไปลงเครื่องหรือยัง
ยัง
หมอนข้าง
ยัง
กับผ้าห่มน้อยอยู่ข้างที่นอนลุงเตยนะ
ซักผ้าห่มเสร็จก่อน ซักทีละอย่าง
หมอนข้างเอาไปลงทั้งสองลูกเลย ทั้งของลุงเตยทั้งของไอเดียเด้อ
ครับ
แล้วก็เอาไปตากแดด
ครับ
ให้มันเรียบร้อย หม้อหน่อไม้ก็ฟดอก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 อยู่ แล้วแม่ก็จะซักผ้าทีหลัง ให้ไอเดียทำเสร็จก่อน
ครับ กินแดง
โอ้ย ไอเดียมีแต่แนวเป็น วัยรุ่นดูไบ เมื่อเช้าเป็นยังไงไปหยอดน้ำกรด
ออกครับ
ออกอยู่บ่ ตอนเย็นไปแกะขี้ยางให้แม่เด้อ
ตอนเย็น ไปอีกแหละ
กรีดอีก เบิ้ลเนาะ จะได้อีกสามมีดก่อนเก็บขาย
ชื่อมากอะ
ฮะ ไป ซื้อน้ำแข็งลงมาหน่อยเด้อ เขาไม่มาส่งน้ำแข็งวันนี้เด้อ เดี๋ยวก็จะไปซื้อมาม่าพี่น้องมาต้มกิน กับข้าวหม้อที่หม้อเหลืออยู่บ่นะ กับข้าวนะ ซุปหน่อไม้นะ เบิ่งดู ซุปหน่อไม้ในหม้อนะ ปิดดีๆ เดี๋ยวแมลงวันเข้า แม่จะเข้าไปอุ่นกิน อาบน้ำอาบท่าก่อน ไอเดียก็ไปต้มมาม่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะตั้งหม้อไว้ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ